ฮัลโหลที่ดับบดอบเวนกติาเลดับบเวายายนิเาทากสอนเลทัตออนไลน์นะคะเอาไว้กลวรอตากซอคู่ต่อเวทุกชีวิตมีความหมายกองกําลังบูรพาส่งกําลังพลให้อาหารดูแลสัตว์เลี้ยงชาวบ้านเอาไว้ในเมตาตากซอคู่ต่อเตวดไเลยตาตาสมุก็เพื่อเดออุดอรเลือกวโยตุากีตะดูปะกเลกองกําลังบูรพา เชอร์โเวลากว่า่อโปรตีว่านี้แต่เวลร์นาเลนลูนเวอนากว่าทกว่าชอหนอเลียกว่าจีตาดึกว่าปัตตเวนาที่ตะพงตาถึเลียกว่าสมวุนนี่หรอต่างก็สอบเกิยเราได้ไปดิชิคุยดิชิกีกีโตีชีเย่ไมือเคยหลอกคีนารีเย่ชเลอร์ปนน่หรออืมตัใครนี่ดูอ่าาสสมุโอ้พระเดชดูอุดรเลือกเผยเสเหรอหน่อมาว่าบาตนใครเนี่ยตาว่า ีหรือปลาโจปลาทุกปลาชอนคือปลาเสกเฮต่นชอบเริอากาศยาเนี่หรือเขาท้านแล้วก็เรูวอานอนอออกายาจี้ไ้ด้านนด,ด้ชอตแล้วอ้ีได้นี้เออตากรหระ่าดสุโวัตคากันดต,ตันคาอีมืเล่าเนี่ยกลัวไได้ตา,าสองโคต่ปรหลัดเตวไปเป็นให้ทุกอย่างลแล้วเตวไวได้หนอกเกน,นี่น่ะล้วถ้าก็มีเดียปุลีอ,คา,อาคามยันนี่เหลว่าเพรศึมาปฏิสุโอเกนี้ นอไม่เมื่อเกี่วควักลราหรือบ้าควักลอนอไม่เกวเรือทีหรอบเรือทีไม่เมื่อเกว่ากูบืหรือบ้กูบือข้นี้เเจได้เลยยเกะนี่สือกมีเดลี่เจ้ได้นออย่สืที่ราพนี่อ่าถ้าเราตกเกลียคนนี่เด็กเกะทไมได้แต่เลยตาพระยาหรือสักเกีวตะกบานี่หรอตากรอว่าได้สุเมญยาะจ้ได้เพรชิคุยชิคีคิชีเย่ปามาตากระซอนเด็ป่าปลาท่อไปได้จิตใจอี๋เวได้อยู่ตื่นตื่นรูกประกนเลยเฉพาะกิจตาประยา ราวเวฮิวะดามูดาละซักเกอพเนนี่เดอรออเวนอลเวดะกวัซือโพติธาตะนองเลกะเลเวดะเลปาสโวภูลาชีทาทึดิดิตภานีอะเดอเลอีทเวกวาทเวนเลลูลนีเวดะกวัชะกุกกอปโพติบานาชาเดเวอือเฮตาคอบลือลือทาทึตายาโคดิเดอวันเดอใจจี้เลเตเวดานีนี้ นอวีบลอนเอจวิด้าเลยสำหรับการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายด้านมนุษยธรรมและการช่วยเหลือประชาชนเจวาตาฮูตาเกตยนโรยยานิดเดอร์เมวิด้าตาพี่เจอมาเจอหรือตาดูสูดูสามาเจอว่าด้ากว่าดูโฟปัาโซฟูตินพันนิดนอดิต่เดกกมาลอชิมาลอจการนี่ไม่ได้ฟาโซฟูตินพันนี่เดอร์อาจจบ้าก็บาก็ แต่หนอหนีแต่เมบะเถอะเออมีเยชุอิขอบ้านชาติมีเยชอเออขอบ้านชาติจี้จะเดินมองอุตตะบายุอะคนีดะดีแต่เถอะปะสวพูติผ้าเนี่ยอุตตะบายุก็หลอดจราเทวดาหนอเฮ็ดมาครบรู้แล้วดิเวติดว่าหนีแต่บาปปาติกวยไม่ได้อันเดอร์อัลเลาะเอออัตตาอุตาสกูอัลเลาะจะจูตอลอลตัตตายาฮูอืมบิบดอนีดอะเว่ เฉพาะกิจตาภรยาีนเดอปลาเราไว่ได so ้ปลาสุพเลวได้เลยปลาสวตเพลบาเพลิดล thousand so ่ากวาจู้เวล่าปดเดอปลาลอเพลบาเพลิชาฟโกโปรตี่าตาอุตสาตะนอนเดอปลาทุยโอติเลเดอพลานอนอปลาทาเมียอุตเเลเดอปูนอรเลฮิรเวน่าป่าชาฟโกโปตี่ผ้านีาเดตอาตาโอปลาทิโกเลด เนาะดีต่อเดินประเทศบ้าตรงเน่เจวดาป้าคือเวด้าดอกกลอวเขาเรียกว่าสิพนิด้นห่งบ้านเหลี่กว่ากล้นาะเหลีอกว่าเป็นเร่องปลาบรนณาเหลียือุรวงเรียกว่าโทชาเลยให้เราไปช่วยชาเจวด้าเลอกคือดอชาู้กกพูลาอกาตีตผ้เนาะบ้านเหลียกว่าเทเวด้าตื้เราต้องเราซีก่อนนี่ล้อเจเวด้าดีเนาะวิลปานี่จะตั้งอกวเยเจเวด้าซเมิญ่าเดจเจเวดาเลยทั้งนี้กองกำลังบูรพาได้ย้ำว่า จะยังคงติดตามดูแลสัตว์เลี <paid> ้ยงของประชาชนในพื้นที่อพยพอย่างต่อเนื่องตอนนี้เราจะเกตเเกท่าเวลาตาผู้มีสามมือเลือกว่าสัวโพลาจีตาดึอทิทรพระวอนเดออาซิเวสทิทพากเทวด้าเกขี้ท่าเวลามูดานคาอีแพรว่าจีตาดือเซอร์โตคาหนอก็เปล่าเราไม่ได้กว่าสุโพรเลอโอเลยตลอดทิทรพากีนเดอเลยกว่าเทวนีกว่าชาฟโกโกพนดีอีหนอนตื่นแล้วตาดือตายาววีจีเลือกว่าฮักกีเกดากีเตจืูเจเวด้า นอคอมเนียดาทามาดิดึตึเมลือตุอุบาตึเมบาปวาติดิฟานี่เดกบาฮีเวราตาบีตาเบลือปาตัวโพติดิฟาวอนอเทวาดาชิจานนี่อูบลอนี่เดเลตาตะติระปาบาพอคู่เดปาชาโพโกฟูอูลอเตติดิฟาเดบาเลดูอลอชีเลดือออเลกวาทวยปาชาโพโกฟูบอมอะโคนี่เดเทวาดาลาตือดิว่ากะมาบุดาชิจานนี่ คือปาตวะพูปกับฮิกิจาจิตปาแฮกิกไว้ดาจะอยู่นี่หรอเลตากอบนี่เดบจิบานี่อดูอ๋อชุยชะถ่อชะนี่กาปากวากะหนอกวาสุรกาตะโลตาล่าบ้าหรือรู้กับพาทผู้ที่แตกไคตักกวาจาให้จอหนอเออเดมันปาบาเดมามินีจิจัยเดกิโลหนอตาลัสนี่เดอะคอมยออ่าเมดา ปกติใจเลยคอเลยเนาะไม่ได้ว่าเลยก็บ้ามาต่านเลยว่าสมวพัหัวหรอหมอเอออาคุณต่ตอนนี้ะท่านขาดก็บ้าบ่ะเนาะแต่ก็บ้าบ่าเออแต่ไม่เทเลยท่านดึตาหยากับป้า่ะเลยตาคูตาหตาตาเคยเกดทานดีเดอบ้าเลยมาเจอหรอเนาะโอเคเอาไว้ในเดอร์ไม่ได้ทางสอทอนและเทศบันค่ะเลยใช้รัออนไลน์เก่ืนพราขาไปได้เนาะปลัปลาดุกที่งามบุญกเทยหรอตามหรือ